ผมเสกสรร ศิษย์เชฟบุญธรรมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็หลายวันอยู่ครับ
อืมซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์เชฟบุญธรรมครับ
อืมมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีเพื่อนๆในค่ายครับ
พวกคนไหนก็ช่วยๆกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบกว่าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบเอ็ดหกสิบสองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับโตโยต้าเคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ไม่ครับ
ยังไม่ได้ดูด้วยแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็รอดูบนเวทีครับ
อืมเปิดโควิดมานี่ได้ต่อยบ้างยัง
ยังครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรกเลยแล้วคิดว่าร่างกายเราตอนนี้เป็นไงสมบูรณ์ยัง
ก็ได้อยู่ครับ
อืมกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
ยังก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไฟต์ล่าสุดเลยต่อยไว้ที่ไหนวันนั้น
อยู่อ้อมน้อยครับ
ออมน้อยวันนั้นเจอกับ
เอ่อ ชนะศึกอะไรครับจำไม่ได้
ชนะหรือแพ้วันนั้น
แพ้ครับ
แพ้มาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อย ร้อยสิบกว่าเนี่ยครับ
วันนี้ต่อยร้อย
ร้อยยี่สิบสาม
อืมแต่น้ำหนักคิดว่ามีปัญหาไหม
ไม่มีครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปสอบนี่น้ำหนักมาเกินมาขาด
น่าจะพอดีครับ
สบายสบายใช่ไหมอ่ะเราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ก็ จำไม่ได้แล้วครับ ห้าสิบ
ถึง ห้าสิบหกสิบไฟต์ได้
น่าจะประมาณนั้นมั้งครับ
ได้ไหม อืมเราคนจังหวัดอะไรครับ
อุบลราชธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวอุบลราชธานี เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคอ่ะขอบคุณมากน้องชายครับ